Finger Picking กีตาร์สำหรับมือใหม่นะครับ วันนี้ผมนำมา2 pattern นะครับผม เราจะเริ่มด้วยคอร์ด C A minor D minor แล้วก็ G นะครับ เราใช้นิ้วโป้ง ชี้กลางนาง เราได้ฝึกทีเดียว 4 นิ้วเลยนะครับ แต่ว่าเป็น pattern ง่ายๆเรียงนิ้วกันเลยนะครับ โป้ง ชี้กลางนาง เดี๋ยวมาลองดูครับ ต่อ pattern ที่ 2 กันนะครับ pattern ที่ 2 จะคล้าย pattern ที่ 1 เลยนะครับ โดยที่เราจะเริ่มนิ้วโป้งเหมือนเดิม แต่การเรียงนิ้วเราจะเรียงนางกลางชี้นะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ2 pattern นี้นะครับเหมาะสำหรับมือใหม่มาก แต่ว่าช่วงแรกอาจจะควบคุมนิ้วชี้กลางนางไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ แต่ยังไงก็ซ้อมเรื่อยๆดูนะครับผม ลองไปฝึกกันดูนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ